สรุปอาการของเล็บที่พบบ่อยที่คนไข้ควรจะรู้นะคะ สวัสดีค่ะหมอแตงโมนะคะ เอาวันนี้เป็นคลิปสั้นๆละกันนะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะลักษณะเล็บที่ผิดปกตินะคะ เดี๋ยวค่อยๆทำมาเป็นคลิปเรื่อยๆละกันนะคะเอาอย่างแรกเลยที่เจอบ่อยก็คือเชื้อราที่เล็บนะคะ ลักษณะเป็นยังไงเราเรียกภาษาแพทย์ว่า onychomycosis นั่นเองนะคะ ก็คือมีความเป็นเหลืองๆแล้วก็ข้างใต้เล็บเนี่ยมีความนูนขึ้นมาเหมือนกับเป็นมีขุยๆข้างใต้เนี่ยแหละเป็นแหล่งที่เชื้อราที่เล็บอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องรักษาโดยการทานยาฆ่าเชื้อรานะคะ หรือแม้แต่มันจะมีเป็นตัว ที่ทาเล็บที่เป็นสำหรับฆ่าเชื้อราแต่ก็ต้องทากันไปยาวๆเป็นปีเลยทีเดียวนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าต้องการรักษาจริงๆนะคะ ก็ให้กินยาฆ่าเชื้อราสำหรับคนที่อายุมากๆคนแก่เนี่ยมีความเสี่ยงในเรื่องของการทานยาเชื้อราแล้วจะส่งผลต่อตับต่อไตเนี่ยส่วนใหญ่คุณหมอก็จะบอกว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องรักษาเพราะว่าเชื้อราที่เล็บเรารักษาเพียงเพราะความสวยงามนะคะ2คือลักษณะเล็บแบบนี้นะคะ เราเรียกว่า onycholysis ก็คือตัวเล็บเนี่ยมันเปิดขึ้นมาเฉยๆ แต่ว่าข้างใต้เนี่ยมันไม่ได้มีขุยหนาๆเหมือนกับเมื่อกี้ที่เป็นเชื้อราที่เล็บนะคะ ลักษณะของ onycholysis เนี่ยเราก็จะพบได้บ่อยในคนไข้ที่เป็นโรคสะเก็ดเงินนั่นเองนี่เป็นลักษณะค่อนข้างเฉพาะเลยนะคะ อย่างที่3นะคะก็คือเล็บเนี่ยเป็นเหมือน ถูกอะไรตอกเป็นจุดๆๆนะคะ อันนี้เรียกว่า pitted nail นะคะ ก็เจอในคนที่เป็นคนไข้สะเก็ดเงินเช่นเดียวกัน หรือว่าคนไข้ที่เป็นโรคผมร่วงเป็นหย่อม หรือที่เรียกว่า alopecia areata นะคะ อันนี้เนี่ยยิ่งถ้าคนไข้เนี่ยมีทั้ง onycholysis ที่เมื่อกี้บอกไปก็คือเล็บมันเปิดขึ้นมาแล้วก็เห็นเป็นเหลืองๆกับมี pitted nail แบบนี้นะคะ ก็ยิ่งบ่งชี้ชัดเลยว่าเนี่ยคนนี้เป็นสะเก็ดเงิน ซึ่งก็มักจะเจอแบบผื่นสะเก็ดเงินทั่วร่างอยู่แล้วนะคะสำหรับคนไข้สะเก็ดเงินแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือ clubbing nail เป็นแบบนี้เลยก็คือปูดๆบวมๆแบบนี้นะคะ มันงุ้มลงมานะคะ ลักษณะนี้คือบอกเลยว่าคนไข้คนนี้เนี่ยมีภาวะที่มีออกซิเจนต่ำในเลือดมันนานนะคะมักจะเจอปัญหาที่เป็นโรคปอดเรื้อรังนะคะ หรือแม้แต่มะเร็งปอดบางชนิดนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเส้นยาวๆลงมานะคะ ซึ่งเจอบ่อยมากนะคะ อันนี้คนไข้ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นอาการของ aging นะก็คือแก่นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็น แนวขวางบ้างล่ะอันนี้เป็นแนวขวางเส้นนี้เขาเรียกว่า Mees line นะคะ ซึ่งลักษณะของ Mees line ก็คือมันจะเป็นสีขาวขวางๆนะคะ เส้นเดียวหรือหลายๆเส้นก็ได้นะ พวกนี้เนี่ยจะเจอคือค่อนข้างที่จะบ่งบอกว่าเป็นภาวะที่มีความ toxic อะไรบางอย่าง อย่างเช่นเป็น arsenic poisoning ก็คือได้รับสารอาร์เซนิกเข้าไปนะคะ เยอะนะคะ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของโรคไต ซึ่งอันนี้ต้องไปตรวจเพิ่มเติมนะคะ ต่อไปก็เป็นลายขวางเหมือนกันนะ แล้วก็มีการแบบเหมือนกับ ยุบตัวลงไปด้วย แล้วก็มักจะเป็น1เส้นเท่านั้น หรือคนบางคนก็2เส้นนะคะ อันนี้บ่งบอกว่า มันมีการหยุดการเจริญเติบโตของเล็บเนี่ยชั่วคราว แล้วพออาการร่างกายปกติดีแล้วเล็บก็เติบโตมาใหม่ แล้วถ้ามีการหยุดเจริญเติบโตชั่วคราวก็ stop ชั่วคราวมันก็จะเห็นมันหวำลงไปเนี่ยเป็นแนวนอนนะคะ แบบนี้นะผมบอกว่าช่วงระหว่างที่เล็บมันหยุดการเจริญเติบโตเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยอาจจะมีภาวะที่แบบป่วยฉับพลันทันทีอาจจะต้องแบบ ไปนอน admit โรงพยาบาลเป็นป่วยอะไรสักอย่างนะคะ หรือ stress มากๆในช่วงเวลานั้นนะคะ เล็บมันถึงหยุดการเจริญเติบโต แล้วพอหายดีก็เล็บก็เจริญเติบโตเป็นปกตินั่นเองนะคะ อีกแบบหนึ่งที่คนมักจะกังวลสงสัยกันมากเลยก็คือเป็นเส้นสีดำแนวยาวพาดลงมาแล้วก็กลัวเป็นมะเร็งใต้เล็บใช่ไหมคะ ตรงนี้จะต้องแยกกับไฝใต้เล็บนะคะ ไฝใต้เล็บกับมะเร็งที่ชนิดเมลาโนมาใต้เล็บนะคะ ตรงนี้เนี่ยจริงๆดูค่อนข้างยากนะคะบางอย่างเนี่ยจำเป็นที่จะต้องตัดชิ้นเนื้อไปตรวจนะคะ แต่ว่าจะพูดคร่าวๆให้ฟังว่าลักษณะมันต่างกันยังไงนะคะ ถ้าเป็นไฝใต้เล็บปกตินะคะ ตัวเส้นเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเป็นสีที่ยูนิฟอร์มหรือว่าเป็นสีเดียวกันไปทั้งหมดเลย ดูไม่ประหลาดอะคือเป็นสีที่เหมือนกันทั้ง band เลยนะคะ แล้วก็ band เนี่ยตัวเส้นเนี่ยมันมักจะไม่ได้มีการขยายเจริญเติบโตออกมา อาจจะขึ้นตั้งแต่ตัวเล็บเลย หรือว่าบางคนเนี่ยก็จะเจอว่าขึ้นตั้งแต่ตรงจมูกเล็บได้ อันนี้ก็เป็นการบ่งบอกว่าเป็นไฝใต้เล็บนะคะ แต่สำหรับคนที่เราจะต้องสงสัยว่าเป็นมะเร็งเมลาโนมาหรือมะเร็งที่แบบอันตรายร้ายแรงในใต้เล็บเนี่ย ก็คือดูที่ว่า1คือตัวเม็ดสีเนี่ยมันจะมีความแบบดำมากๆผิดปกติ แล้วก็เม็ดสีเนี่ยไม่ค่อยสม่ำเสมอนะ มีโซนดำมากดำน้อยนะคะ แล้วการกระจายตัวเนี่ยก็จะดูแปลกๆนะคะ บางทีก็จากแบบเส้นเล็กๆก็ขยายใหญ่ขึ้นมานะคะ เราจะต้องสังเกตในหลายๆจุดร่วมกันด้วยนะ อย่างตามรูปเลยนะคะ จริงๆมันมีลักษณะที่หลากหลายมาก ถ้าเราดูแบบนี้เราเห็นว่าแปลกๆแบบนี้ควรจะต้องตัดชิ้นเนื้อส่งตรวจ แล้วก็ confirm ว่ามันคือมะเร็งเมลาโนมาใต้เล็บนั่นเองนะคะ ต่อไปนะก็เป็นในกลุ่มของ เลือดออกใต้เล็บจากการไปโดน trauma ไป ชนโต๊ะชนอะไรอ่ะ อันนี้จะไม่เหมือนกับ มะเร็งใต้เล็บเลยนะ คือคุณจะจำเหตุการณ์ได้ว่าคุณไปชนโต๊ะอะไรมาสักอย่างเนี้ย อันนี้คือเลือดออกใต้เล็บนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ Yellow nail หรือเล็บดูเหลืองๆนะคะ ที่พบบ่อยมากๆเลยก็คือคนที่แบบทาเล็บมานานๆ แล้วก็มีการใช้น้ำยาล้างเล็บอะไรอย่างเงี้ยทำให้เล็บมันกลายเป็นดูเป็นสีเหลืองแล้วก็เปราะได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าคนที่เล็บเหลืองโดยที่ไม่มีประวัติการทาเล็บใดๆเนี่ยก็ให้สงสัยในกลุ่มของพวกโรคไทรอยด์เป็นไฮโปไทรอยด์หรือไทรอยด์ต่ำนะคะ เล็บเปราะเล็บแตกหักง่ายนะคะ อันนี้เรียกว่า brittle nail นะคะ ก็จะเจอในคนสูงอายุได้นะคะ คนที่มีการขาดสารอาหาร malnutrition นะคะ ก็คือไม่ค่อยกินอะไรเลยนะคะ ขาดพวกแบบทั้งวิตามิน A วิตามิน C ไบโอติน everything jingle bell นะคะ พวกนี้เจอได้ ก็จะมีการเล็บเปราะเล็บแตกนะคะ เอาล่ะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ หัวบวมกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไว้มีอีกอ่ะเดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องความผิดปกติของเล็บให้ฟังนะคะ เป็นแบบสั้นๆแบบนี้แหละ แล้วถ้าคนไข้ดูแล้วก็เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้ามาพบแพทย์ผิวหนังได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย